นิทานอีสานสนุกเรื่อง กะปูน้อยกับพญาแถน ครั้งหนึ่ง เกิดเหตุร้อนเหตุร้าย สร้างความระส่ำระสายให้ชาวปูไปทั่วทั้งโลกา ด้วยว่ามนุษย์ทั้งหลายผู้เคยบริโภคกบเขียดปูกุ้งปลา เป็นอาหารประจำ บัดนี้มีผู้ค้นพบ ว่ากะปูนานั้นนำมาทำอาหารได้เลิศรสกว่าสัตว์ใดๆ ข่าวแพร่สะพัดออกไป มีผู้ลองทำกินกันมากมาย ยิ่งมีผู้คิดเมนูแปลกๆสำหรับอาหารปูเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนปูขาดตลาด ราคาแพงลิ่ว การเสาะหาปูก็เข้มข้นมากขึ้น ชาวปูจึงบอกต่อๆกันไป ให้พยายามหลบหลีกเอาตัวรอดจากมหันตภัยครั้งนี้ให้ได้ พวกมนุษย์นั้นกินปลาจนพุงกาง จนเบื่อแล้ว เลยหันมาลองชิมปู เกิดติดใจกินพวกเรากันใหญ่เลย ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปในหมู่ปู ต่างพยายามหลบซ่อนในรู ในถ้ำ ในน้ำ และในป่า แต่ แม้ว่าปูจะมีขาถึงแปดขา ก็ไม่สามารถฝืนชะตากรรมในน้ำมือมนุษย์ได้เลย ปูจึงหายไปจากโลกแทบหมดเกลี้ยง ครั้งนั้นยังมีปูน้อยตัวหนึ่งหลบจากเงื้อมมือมนุษย์ได้หวุดหวิดหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ทุลักทุเลเอาชีวิตแทบไม่รอด จะทำอย่างไรดีน้อ จะทำอย่างไรดี มันคร่ำครวญพลางหดขาทั้งแปดเข้าห่อตัว คิดถึงเทพยดาบนฟ้า ทันใดนั้นมันคิดขึ้นได้ถึงพญาแถน ผู้เป็นที่พึ่งของมวลมนุษย์และสัตว์ทั้งปวง มันเคยได้ยินข่าวพญานะพญาคันคากผู้ขึ้นไปรบกับพญาแถนเพื่อขอฝน พญาแถนผู้ทรงเมตตา ใช่แล้ว ข้าจะไปขอความช่วยเหลือ ขอความยุติธรรมให้แก่ชาวปู คิดได้ดังนั้น กะปูน้อยผู้แสนฉลาด ก็ขึ้นไปหาพญาแถนทันที กราบทูล เล่าเรื่องราวของชาวปูที่ถูกมนุษย์จับกินอย่างไม่ปราณี จนปูแทบสูญพันธุ์ พญาแถนผู้ทรงความยุติธรรม มองดูปูน้อยด้วยความเวทนา ดูรือรูปร่างหน้าตาของมันก็แสนอัปลักษณ์ ยังมีคนจะกินมันด้วยหรือ จึงเอ่ยถามอย่าง สงสัยใจว่า พวกเขาทำอย่างไร กินได้อย่างไร ปูน้อยตอบว่าเขาทำสารพัดเมนูนะพะยะค่ะ ทั้งปูดองปูเค็ม ปูต้มปูทอด ปูซุปแป้งทอด และละแวกะปู อ่อมกะปู ซุปปูใส่ดอกผักติ้ว จีกะปูก็ได้นะพะยะค่ะ อือพญาแถน ฟังคำฟังคำสาธยายเมนูกะปูแล้ว แอบกลืนน้ำลาย นั่นยังไม่สะใจนะพวกเขานะท่านพ่อพญาแถน ยังมีเมนูเด็ดกินกะปูเป็นๆด้วยนะพะยะค่ะ โดยเฉพาะกะปูน้อยตัวเท่าผู้ข้านี้ เขาว่าเนื้อกำลังหวาน กระดองยังไม่แข็งกินสบาย เขาทำอย่างไร พญาแถนถามอย่างเร่งเร่งเร้า มันน่าอร่อยจริงๆ ฝ่ายปูน้อยยิ่งพูดคำพูดก็ยิ่งอย่างหลั่งไหล แบบเห็นจริงเห็นจัง เขาทำส้มตำใบมะขามอ่อนน่ะ ใส่ปูเป็นๆ ตำจนแหลกละเอียด แล้วกินอร่อยอร่อย ปูน้อยพูดยังไม่จบ พญาแถนก็หันไปตรัสสั่งท้าววิษณุกรรมว่า วิษณุกรรม จับปูน้อยตัวนี้ไปทำส้มตำใบมะขามอ่อน มาให้ข้าลองกินเดี๋ยวนี้ ข้าอยากรู้ว่าที่มันพูดน่ะเป็นจริงแค่ไหน วิษณุกรรมรับคำอย่างรีบด่วน โดยที่ปูน้อยยังงุนงง สัตว์โลกตัวเล็กๆอย่างมัน มีหรือจะไปทวงหาความยุติธรรมได้ แม้แต่กับพญาแถนผู้ทรงธรรม อย่าลืมกดติดตามช่อง YA.SOMNUEK ไว้ด้วยนะคะ มีเรื่องสนุกๆมาเล่าอีกเยอะค่ะ